การอบรมครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการดำเนินธุรกิจนำเข้าส่งออกของเรา นั่นคือ การจำแนกและตรวจสอบสินค้าที่ใช้ได้สองทาง หรือ Dual Use Items DUI ตามข้อกำหนดของกรมการค้าต่างประเทศ DFT ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ สินค้าที่เราซื้อขายหรือส่งออกอาจเข้าข่ายเป็น Dual Use Items ซึ่งหมายถึงสินค้าที่สามารถนำไปใช้ได้สองทาง คือทั้งในทางพลเรือน เช่น อุตสาหกรรม การแพทย์ และในทางทหาร หรือนำไปใช้ในการผลิตอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง WMD ได้ ทำความเข้าใจหลักการและกฎหมายของสินค้า DUI DUI คืออะไร และอะไรไม่ใช่ นิยามของ DUI ย้ำอีกครั้ง คือสินค้า ซอฟต์แวร์ และเทคโนโลยีที่สามารถนำไปใช้ได้สองทาง ทั้งในทางพลเรือนและทางทหาร หรือนำไปใช้ในการผลิตอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง WMD ได้ ตัวอย่างที่เห็นภาพ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ ชิปประมวลผลประสิทธิภาพสูง อุปกรณ์เข้ารหัส ซอฟต์แวร์ประมวลผลภาพ สารเคมี สารตั้งต้นในการผลิตยา แต่ก็อาจเป็นสารตั้งต้นอาวุธเคมีได้ วัตถุ คาร์บอนไฟเบอร์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องบิน แต่ก็ใช้ทำขีปนาวุธได้ เครื่องจักร เครื่องมือกลความแม่นยำสูง CNC ที่ใช้ผลิตชิ้นส่วนทั่วไป แต่ก็ใช้ผลิตชิ้นส่วนอาวุธได้ กฎหมายและหน่วยงานกำกับดูแล พระราชบัญญัติการควบคุมสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง พ.ศ. 2562 พรบ สคส คือกฎหมายหลักที่ให้อำนาจกรมการค้าต่างประเทศ DFT ในการกำหนดมาตรการควบคุม กรมการค้าต่างประเทศ DFT เป็นหน่วยงานหลักที่มีอำนาจในการออกกฎระเบียบ กำหนดบัญชีรายการสินค้า DUI และพิจารณาอนุญาตการส่งออกนำเข้า DUI ประกาศกระทรวงพาณิชย์ที่ออกมาตาม พ.ร.บ. นี้ จะเป็นตัวกำหนดบัญชีรายการสินค้าที่ใช้ได้สองทาง Dual Use List ที่ต้องควบคุม ซึ่งอ้างอิงจากบัญชีสากล เช่น EU Dual Use List โดยมีการปรับปรุงอยู่เสมอ
การตรวจสอบคุณสมบัติของสินค้า รวบรวมข้อมูลเบื้องต้น ชื่อสินค้าและคำอธิบาย ชื่อรุ่นหรือยี่ห้อ คำอธิบายสั้นๆ ว่าทำอะไร สเปคทางเทคนิค วัสดุ ขนาด น้ำหนัก กำลังไฟ ความแม่นยำอื่นๆ เอกสารผู้ผลิต Data Sheet หรือคู่มือสินค้า Specification Sheet ตรวจคุณสมบัติทางกายภาพและฟังก์ชัน สำรวจรูปลักษณ์ภายนอก รูปทรง สี วัสดุหลัก ทดสอบฟังก์ชันพื้นฐาน หากเป็นอิเล็กทรอนิกส์ วัดแรงดันไฟ กระแส ความถี่ การตอบสนอง Response หากเป็นเครื่องจักร ทดสอบการหมุน ความเร็ว แรงบิด Torque หากเป็นเครื่องมือวัด ตรวจความแม่นยำ ช่วงการวัด Range ความละเอียด Resolution พิจารณาจำแนกหมวดสินค้า Classification นำข้อมูลทั้งหมดเทียบกับ HS Code Harmonized System ของกรมศุลกากร เข้าเว็บกรมศุลกากร www.customs.go.th พิมพ์คำค้น เช่น ชื่อรุ่น คำอธิบายสินค้า เลือกรายการที่ตรงกับลักษณะและสเปค ดู HS Code การค้นหา HS Code ในฐานข้อมูลกรมศุลกากร การค้นหา HS Code เข้าเว็บไซต์กรมศุลกากร สแกนจาก QR Code คลิกที่เมนูค้นหา ในช่องค้นหาให้ป้อนคำค้นที่เกี่ยวข้องกับสินค้า ค้นหา HS Code ระบบจะแสดงรายชื่อสินค้าและ HS Code ที่ตรงกับคำค้น เลือกรายการที่ต้องการเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม ระบบจะแสดง HS Code ที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งรายละเอียดของ HS Code นั้นๆ วิธีการจำแนกสินค้า DUI Self Classification 1. แหล่งข้อมูลสำคัญ ระบบ ETCWMD ของ DFT ETCWMD ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อรองรับระบบการบริหารการค้าสินค้าที่ใช้ได้สองทางของไทย นี่คือเครื่องมือหลักที่เราจะใช้ในการตรวจสอบและจำแนกสินค้า URL https://tcwmd.dft โครงสร้างของบัญชีรายการสินค้า DUI DUI List บัญชีนี้แบ่งเป็น 10 หมวดหมู่หลัก Category ตั้งแต่ 0 ถึง 9 และแต่ละหมวดก็จะมี Subcategory ย่อยลงไปอีก A B C D E เช่น 1A001 2B225 หมวด 0 วัสดุนิวเคลียร์ หมวด 1 วัสดุพิเศษและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง หมวด 2 การแปรรูปวัสดุ หมวด 3 อิเล็กทรอนิกส์ หมวด 4 คอมพิวเตอร์ หมวด 5 โทรคมนาคม และความมั่นคงของข้อมูล หมวด 6 เซ็นเซอร์และเลเซอร์ หมวด 7 การนำร่องและการเดินอากาศ หมวด 8 ทะเล หมวด 9 อวกาศและการขับเคลื่อน ขั้นตอนการค้นหารหัส ECCN จาก HS Code 1. เข้าเว็บไซต์ ETCWMD ของกรมการค้าต่างประเทศ 2. การค้นหาด้วย HS Code จำนวนหลาย ๆ รายการ 2.1 คลิกตรงวางไฟล์ที่นี่สำหรับการอัปโหลด 2.2 เลือก Excel ไฟล์ที่เก็บข้อมูล 2.3 ระบบจะแสดง HS Code โดยจะแสดงรายละเอียด 2.4 เมื่อคลิกตรงรหัส HS Code ระบบจะแสดงรหัส ECCN ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดคั่นมาให้ 3. การค้นหาด้วย HS Code เพียงรายการเดียว 3.1 คลิกที่ HS Code แล้วพิมพ์รหัส HS Code จำนวน 6 หลักที่ต้องการค้นหาในช่องการค้นหาแบบขั้นสูง กดปุ่มค้นหา
3.2 ระบบจะขึ้นเตือนถ้าสินค้าเป็น DUI หรือเข้าข่ายเป็น DUI 3.3 พร้อมกับแสดงรหัส ECCN ที่เป็น DUI หรือเข้าข่ายเป็น DUI 4. นำรหัส ECCN แต่ละรายการที่ค้นหามาได้ มาใส่รายละเอียดในฐานข้อมูลของสินค้า ระบบจะแสดงรายละเอียดของ ECCN แต่ละรายการที่บันทึกไว้ในระบบ 5. ตรวจสอบคุณสมบัติและการใช้งาน สเปค จากเอกสาร TDS Catalog หรือคุณสมบัติการใช้งาน แล้วนำมาเปรียบเทียบกับรายละเอียดของ ECCN แต่ละรายการ จับคู่คุณสมบัติของสินค้ากับเกณฑ์ที่กำหนด เช่น ถ้า DUI list ระบุว่าเครื่องมือวัดที่มีความแม่นยำตั้งแต่ X ไมครอนขึ้นไป ก็ต้องตรวจสอบว่าสินค้ามีความแม่นยำถึงเกณฑ์นั้นหรือไม่ ระวัง threshold หรือขีดจำกัด สินค้าบางอย่างจะถือว่าเป็น DUI ก็ต่อเมื่อมีคุณสมบัติถึงเกณฑ์ที่กำหนดเท่านั้น 6. สรุปผลการตรวจสอบสินค้าด้วยรหัส ECCN บันทึกข้อมูลสรุปผลการตรวจสอบว่าเป็น DUI หรือเข้าข่ายเป็น DUI 7. สรุปรายงานผลการตรวจสอบในเอกสาร FRE-IE 011 DUI Technical Specification Checklist โดยให้หัวหน้าหน่วยงานของสินค้าแขนงนั้นๆ ลงชื่อรับรองการตรวจสอบคุณสมบัติสินค้า เพื่อเก็บเป็นหลักฐาน 8. บันทึกผลการจำแนก ECCN สินค้าลงในเอกสารทะเบียนจำแนกสินค้า FRE-IE 010 9. ส่งข้อมูลต่อฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ฝ่ายคลังสินค้า ถ้าเป็นสินค้าควบคุม DUI ให้ติ๊กป้ายสินค้า DUI ECO ตรวจซ้ำ หากเป็น DUI ต้องขอใบอนุญาต DFT ก่อนส่งออก ฝ่ายโลจิสติกส์ วางแผนการขนส่งตามสถานะสินค้า DUI หรือทั่วไป
มาตรการ Catch All Control CAC เป็นกลไกสำคัญภายใต้พระราชบัญญัติการควบคุมสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง พ.ศ. 2562 พรบสคส ของประเทศไทย และดำเนินการโดยกรมการค้าต่างประเทศ DFT ค่ะ โดยสรุปแล้ว Catch All Control คือมาตรการควบคุมที่ครอบคลุมสินค้าที่ไม่ปรากฏอยู่ในบัญชีรายการสินค้าที่ใช้ได้สองทาง DUI list โดยตรง แต่กลับมีเหตุอันควรสงสัยว่าจะถูกนำไปใช้ในโครงการที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง WMD เพื่อให้เข้าใจอย่างละเอียด มาดูข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับมาตรการนี้กันค่ะ แก่นของมาตรการ Catch All Control วัตถุประสงค์ เพื่อปิดช่องโหว่ในการควบคุมสินค้าที่อาจถูกนำไปใช้ในการพัฒนาหรือผลิต WMD แม้ว่าสินค้าเหล่านั้นจะไม่ได้ถูกระบุไว้ในบัญชี DUI list โดยตรง เป็นไปตามพันธกรณีระหว่างประเทศ ภายใต้ข้อมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่
1540 UNSCR 1540 ซึ่งกำหนดให้ประเทศสมาชิกต้องควบคุมสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ขยาย WMD อย่างรัดกุม หลักการสำคัญ มาตรการ CAC จะบังคับใช้เมื่อผู้ประกอบการทราบ knowledge หรือมีเหตุอันควรสงสัย reason to suspect ว่าสินค้า ซอฟต์แวร์ หรือเทคโนโลยีที่ตนเองจะส่งออก ส่งกลับ ถ่ายลำ ผ่านแดน หรือถ่ายโอน รวมถึงองค์ความรู้ จะถูกนำไปใช้ในโครงการที่เกี่ยวข้องกับ WMD ทราบ หมายถึงมีข้อมูลที่ชัดเจนโดยตรง เช่น ได้รับแจ้งจากลูกค้า มีเหตุอันควรสงสัย หมายถึงมีข้อเท็จจริง หรือพฤติการที่สมควรเชื่อได้ว่า มีความเสี่ยงที่จะเกิดการนำไปใช้ในทางที่ผิด ซึ่งมี red flags เป็นตัวช่วยพิจารณา ขอบเขตกิจกรรมที่ควบคุม การส่งออก export การส่งกลับ re-export การถ่ายล้ำ transit การผ่านแดน transshipment การถ่ายโอนเทคโนโลยีหรือซอฟต์แวร์ transfer of technology or software
บทลงโทษจากการฝ่าฝืนมาตรการ Catch All Control การฝ่าฝืนมาตรการ Catch All Control ถือเป็นความผิดร้ายแรง ภายใต้พรบสคส โดยมีบทลงโทษที่รุนแรงได้แก่ โทษจำคุก สูงสุดไม่เกิน 10 ปี โทษปรับ สูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาท 1 ล้านบาทต่อธุรกรรม การเพิกถอนใบอนุญาต ความเสียหายต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของบริษัท สรุป มาตรการ Catch All Control เป็นกลไกที่สำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันการแพร่ขยาย WMD ซึ่งผู้ประกอบการทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกสินค้า ต้องให้ความสำคัญและทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ การตรวจสอบวิเคราะห์ Red Flags และการดำเนินธุรกิจด้วยความรอบคอบ Due Diligence เป็นหัวใจสำคัญในการปฏิบัติตามมาตรการนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทางกฎหมาย และรักษาชื่อเสียงขององค์กร ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ทำแบบทดสอบท้ายบทให้พี่ซินกันหน่อยนะคะ